สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทาง3ลาวก่อนรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ค่ำคืนของวันที่ 10นะครับกันยายน 2567 นะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ท่านใดที่ตามตัวเจาะเนาะแล้วก็ตามสายลูดนะครับพี่ๆผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายลูดนี่มา1รอบนะครับสายเจาะ มา สายรูดนี่มาทั้ง3รอบเลยนะครับมาทั้ง3รอบเนาะแต่ว่าสายเจาะนี่มาแค่รอบเดียวนะครับพี่ๆก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเวลามาก็มาปังๆนะครับพี่ๆเวลาไม่มาก็เงียบนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับให้3กับ7ผลที่ออกนะครับ925กับ39นะครับพี่น้องใครรูดที่3นะครับผมเข้าไปที่39ลาวสามัคคี VIP ให้0กับ4ผลที่ออก10521นะครับใครรูดที่0เข้าไปที่05ตรงๆเน้นๆเสียดาย3ตัวนะครับ401 105นะครับผิดแต้มเดียวนะครับผม นะครับ ถ้าเกิดผมให้4ไม่ได้เหมือนเดิมเนาะก็ผิดเลข4เหมือนเดิมนะครับพี่ๆถ้าเกิดให้405เนาะก็ผิด เลข4เหมือนเดิมนะครับก็ยังดีที่มาในตัวเจาะนะครับเน้นๆลาว VIP 9กับ5ผลที่ออก02520นะครับใครรูดที่5เข้าไปที่25นะครับพี่เนาะผมให้50แต่ว่าเขาแยกกันนะครับก็มาสายรูดนะครับ ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสายรูดนี้ถือว่าได้เฮนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนวันที่11นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด็กต่ำกว่า18ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆเนาะแล้วก็ท่านใดที่ยังเป็นสมาชิกใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เข้ามาทักทายพูดคุยกับแอดมินได้เลยนะครับ รอบแรกของเราคืนนี้ผมให้ไปที่เลข0กับเลข4นะครับสายรูด ให้ไปที่เลข0นะครับ02 03 09นะครับ42 43 49 3ตัวให้ไปที่409นะครับผม ลาวสามัคคีนะครับ นี่เลยนะครับผม ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ เมื่อคืนนี้ให้0กับ4คืนนี้ก็ยังได้0กับ4นะครับพี่ยังเด่นอยู่นะครับรูดไปที่เลข0 01 02 02 ให้ไปที่ 05 นะครับ 41 42 45 3 ตัวให้ไปที่ 402 นะครับผม นะครับ 01 02 41 เมื่อคืนนี้อยากจะบอกว่า 5 กับ 2 ไหลนะครับพี่ๆ5 กับ 2 ไหลนะครับ สามัคคีออก 25 นะครับ ลาวสามัคคีออก 05 แล้วก็ลาว VIP ออก 25 นะครับพี่ๆก็ แล้วก็ลาวสามัคคี มาเด้งๆเลย 2 เดินนะครับ เมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆลาวสามัคคีนี่ออก 25 นะครับลาวสามัคคีนี่ออก 05 กับ 21 แล้วก็ลาว VIP ออก 25 แล้วก็ 20 นะครับพี่ๆเวลาเข้ามาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเนาะแต่ว่าที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าคืนนี้ผมได้เลข 0 ทั้ง 3 รอบเลยนะครับพี่ๆได้เลข 0 ทั้ง 3 รอบเลยก็ ขอให้มานะครับพี่ๆขอให้มา นะครับผมได้เลข 0 ทั้ง 3 รอบเลยนะครับ ก็จะเป็นในที่ 04 05 06 42 45 46 นะครับ 3 ตัวให้ไปที่ 405 นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 3 ลาวก่อนรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับคืนนี้ผมขอให้ 4 กับ 0 เนาะไหลนะครับพี่น้องขอให้ 4 กับ 0 ไหลทั้ง 3 รอบเนาะขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสวัสดีครับ